มื้อนี้ก็สิมาเสนอเมนูอาหารป่า และก็อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง เมนูอาหารป่านั่นก็เป็นฝีมือของคุณชาย ส่วนเมนูอาหารอีสานนี่เป็นฝีมือโสรยาเองเด้อจ้า ข้าวเหนียวหมูฝอยที่โสรยากินอยู่ก็ได้มาจากโรงทานพุ้นเด้พี่น้อง ก็วันหยุดนั่นน้อ โสรยาก็ไปเฮ็ดบุญ พอดีว่าที่โสรยาไปเฮ็ดบุญเพิ่นก็ได้เฮ็ดกฐินพอดี ก็สิมาเข้าเรื่องการเฮ็ดกับข้าวแนวอยากแนวกินในมื้อนี้ ก่อนอื่นโสรยาก็สิเอาบักพริกกับหอมแดงไปคั่วใส่น้ำซะก่อน พี่น้อง คั่วบักพริกใส่น้ำนี่โสรยาก็ได้มาจากแม่น้องไนท์แฟนเพจ หรือว่าเพิ่นชื่อว่าพี่หนิงหั่นล่ะจ้า ตอนนี้น้ำที่เฮาใส่ลงไปมันก็เหือดก็แห้งแล้วเรียบร้อย โสรยาก็สิทำการคั่วๆ จักหน่อย สุกได้ที่แล้วเรียบร้อย โสรยาก็สิขวดใส่ครกเลยจ้า โสรยาคั่วบักพริกแล้วเรียบร้อย คุณชายเพิ่นก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเพิ่นต่อเด้ กระทะที่โสรยาคั่วบักพริกหว่างหนึ่ง คุณชายเพิ่นก็สิใส่น้ำมันลงไปเลย ก็สิตามด้วยพริกแกง ถ้าคุณชายเพิ่นได้ลงมือเฮ็ดอาหารป่าของเพิ่นนี่ ขึ้นชื่อว่าผัดเผ็ดนี่ผัดเผ็ดอีหลีเด้พี่น้อง หลังจากที่เพิ่นคั่วบักพริกหอมกุ้มๆ แล้วเรียบร้อย เพิ่นก็สิเอาเนื้อสัตว์ที่เพิ่นสับไว้นั่นล่ะใส่ลงไป โตที่เพิ่นสิเฮ็ดกินในมื้อนี้ลักษณะมันก็คล้ายๆ กับหนูเด้อจ้า หากแต่ว่าบ่แม่นหนูเด้พี่น้อง มันก็เอ่ยชื่อเต็มบ่ได้หั้นน้อ คุณชายเพิ่นก็ได้ไปทำการดักมาหั้นล่ะ วิธีการดักของเพิ่นก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังมากมายเด้ เอาแต่ตะไคร้ไปล่อมันก็ได้ละแหม ตอนนี้พริกแกงกับเนื้อมันก็สุกได้ที่แล้วเรียบร้อย คุณชายเพิ่นก็สิทำการปรุงเลยจ้า อันดับแรกเพิ่นก็สิใส่ซีอิ๊วขาว ชูรส แล้วก็ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอย เบิ่งแต่ท่าโคเล่โพเล่เพิ่นเป็นหยังพี่น้อง มืออาชีพคักบ่ล่ะ มื้อนี้โสรยากับคุณชายก็สิเฮ็ดกันคนละเมนูเด้ ก็เนื่องจากว่าพากันอยากคนละอย่างคนละแนวหั้นน้อ บ่แม่นหยังดอก เรื่องของเรื่องโสรยาได้บอกคุณชายว่ามื้อนี้โสรยาสิซุปบักเขือ เพิ่นก็เป็นคนบ่มักกินซุปบักเขือเนาะจ้า บ่แม่นว่าบ่มักดอก เพิ่นบ่กินเลยนี่ล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยลงมือเฮ็ดกับข้าวกินเอง คุณชายเฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อย โสรยาก็สิมาเฮ็ดแนวกินของเจ้าของเด้บัดทีนี้ เวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแนวอยากแนวกินนี่ต้องเฮ็ดกันคนละเทื่อเด้ เนื่องจากว่าครัวโสรยาน่ะมันคับแคบ ย่างสวนกันนี่บ่ได้เลย ต้องย่างเข้าเทื่อละคน เอา โสรยาก็สิเอาบักเขือมาตัดดากแล้วก็ล้าง ล้างออก หลังจากนั้นก็สิล้างไข่เป็ดนำเด้ ก็เพราะว่าสิเอาไข่เป็ดลงไปต้มกับบักเขือ ก็สิล้างให้มันสะอาดร้อนๆ แหน่ละจักหน่อย ล้างจักสองสามน้ำพุ้นละ ย้านขี้เป็ดมันติดแหมพี่น้อง หม้อที่โสรยาค้างไว้มันก็เดือดก็ฟดได้ที่แล้ว โสรยาก็สิใส่บักเขือกับบักไข่เป็ดลงไป น้ำที่ต้มบักเขือกับไข่เป็ดก่อนหน้านี้ก็ใส่เกลือลงไปนำเด้ หลังจากผ่านไปบ่พอ 10 นาที ตอนนี้บักเขือกับไข่เฮามันก็สุกแล้วเรียบร้อย ตอนแรกก็บ่แน่ใจดอกว่ามันสุกหรือยัง ก็เลยเอาส้อมซิมเบิ่งสักหน่อย สุกได้ที่แล้วเรียบร้อย โสรยาก็ฟ้าวตักขึ้นอย่างไวเลยจ้า ก็สิมาตำบักพริกที่เฮาคั่วไว้หั่นล่ะ โสรยาก็สิใส่ชูรสลงไปพร้อม สูตรนี้ก็ได้มาจากคุณยายอ้อยเด้อจ้า ลาวบอกว่าถ้าตำบักพริกตำป่นหรือว่าอิหยังก็ให้ใส่ชูรสลงไปนำ แต่ถ้าเกิดตำบักพริกใส่แกงนี่ค่อยใส่แต่เกลืออย่างเดียว บักพริกเฮาแหลกแล้วเรียบร้อย โสรยาก็สิเอาบักเขือลงไปยั่วๆๆ เลยจ้า บักเขือแตกละเอียดได้ที่แล้วเรียบร้อย โสรยาก็สิหาดน้ำปลาแดกลงไป ซุปบักเขือของโสรยาในมื้อนี้ก็สิใส่แค่ส่ำนี้ล่ะ ผักอีตู่ดีก็บ่มีดอก ถ้าสิออกไปข้างนอกมันก็มืดก็ค่ำแล้วแหม ซุปบักเขือก็แล้วพอดี ก็ได้ยินเสียงมีคนมาเอิ้นอยู่หน้าห้อง โอ้ โสรยาก็ลืมไปเลยเด้นี่ว่าสั่งกระทงเพิ่นไว้ ก็สิเป็นยายเฮ็ดงานในโรงงานนี่ล่ะจ้า เพิ่นเฮ็ดกระทงขาย ช่วงนี้บ่มีโอ เพิ่นก็สิหารายได้เสริมกัน โสรยาก็สิอุดหนุนเพิ่นนี่ล่ะจ้า เบิ่งกระทงที่เพิ่นเฮ็ดมาก็หน้าตาตาฮักอยู่เด้ วัสดุอุปกรณ์นี่เพิ่นก็เฮ็ดมาจากอาหารป่านั่นล่ะจ้า ชมกระทงแล้วเรียบร้อยก็มาชมบรรยากาศโสรยากินข้าว แนวอยากแนวกินมื้อนี้ก็แบบง่ายๆเลยเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้โสรยาก็สิกินไข่เป็ดแบบเน้นๆทั้งสองหน่วยเลย ไข่เป็ดนี่คุณชายก็ปอกให้เด้ ตั้งแต่เพิ่นฮู้ว่าโสรยามีเบบีให้เพิ่นนี่ เรื่องหุงข้าวหุงน้ำล้างถ้วยล้างชามนี่บ่ยาก เพิ่นก็จัดการให้แล้วเรียบร้อยแบบบ่ต้องบอกเลยจ้า กับข้าวในมื้อนี้ก็แซ่บคักขนาดเลยเด้อจ้าพี่น้อง เทิงผัดเผ็ดของคุณชายแล้วก็ซุปบักเขือของโสรยาหั่นล่ะ ช่วงนี้ก็สิบำรุงไข่แหน่จักหน่อย โปรตีนเน้นๆ